หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมสาธารณะ มหาวิทยาลัยพะเยา ปรัชญาหลักสูตรคือ รอบรู้การจัดการนวัตกรรมสาธารณะ มีสมรรถนะพร้อมทำงาน มุ่งผสานชุมชนสู่สากล เปี่ยมล้นคุณธรรมรับใช้สังคม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในการผลิตบัณฑิตคือ Create C ย่อมาจาก Comprehensive หมายถึงการเป็นบัณฑิตให้มีความรอบรู้ R ย่อมาจาก Ready to Work หมายถึงบัณฑิตมีความพร้อมทำงาน E ย่อมาจาก Engaging in Communities หมายถึงบัณฑิตเรียนรู้การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน A ย่อมาจาก Attitude for Growth หมายถึงบัณฑิตมีทัศนคติแห่งการเติบโตและเรียนรู้ T ย่อมาจาก Technology Driven หมายถึงบัณฑิตมีความมุ่งมั่นในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี E ย่อมาจาก Ethical หมายถึงบัณฑิตมีจริยธรรมและจรรยาบรรณตามวิชาชีพ การเรียนการสอนในหลักสูตรจะมีรายวิชาที่มีความทันสมัย เช่น การจัดการองค์การและนวัตกรรมสาธารณะ นโยบายสาธารณะ และนวัตกรรมเชิงนโยบาย จริยธรรมการบริหารกิจการสาธารณะในยุคดิจิทัล การบริหารงานภาครัฐข้ามพรมแดน หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต มีคณาจารย์ที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศและภายในประเทศ มหาวิทยาลัยมีความพร้อมในด้านอาคารเรียนที่เพียงพอ และอุปกรณ์การสอนที่ทันสมัย รูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนจะมีการประเมินหลักสูตรตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ความโดดเด่นของหลักสูตรคือ มีการจัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้นิสิตได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ พร้อมด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย รวมถึงการมีกิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การปฏิบัติงานจริงในองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมกับการเรียนการสอนในห้องเรียน คิดนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ ทดลองปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม กับหลักสูตร รัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต สาขาการจัดการนวัตกรรมสาธารณะ ELO Create คณาจารย์ประจำหลักสูตร ท่านแรก ดร.Suthinee ชุติมากุลทวี ประธานหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต จบการศึกษาในระดับปริญญาเอก จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ กรุงเทพมหานคร มีความเชี่ยวชาญในด้านนโยบายสาธารณะ การบริหารงานภาครัฐ และการคลังท้องถิ่น ท่านที่ 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฉัตรทิพย์ ชัยฉกรรจ์ จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกจาก University of Edinburgh ประเทศสกอตแลนด์ มีความเชี่ยวชาญในด้านนโยบายสังคม การจัดการเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมการบริการสาธารณะ ท่านที่ 3 ดร.ณัฐรี สินธุนาวา จบการศึกษาในระดับปริญญาเอก จากวิทยาลัยบริหารศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารองค์การภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ มีความเชี่ยวชาญในด้านแนวคิดการจัดการองค์การ และการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในภาครัฐและเอกชน ท่านที่ 4 ดร.ปิยวดี โรหิตารชุน จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกจาก University of Manchester ประเทศสหราชอาณาจักรอังกฤษ มีความเชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาองค์การ การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ และจริยธรรมการบริหารงานภาครัฐ ท่านที่ 5 ผู้ช่วยศาสตราจารย์น้ำทิพย์เสมอเชื้อ จบการศึกษาในระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ณ วาเซดะ University ประเทศญี่ปุ่น มีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดการความรู้และแรงงานข้ามชาติ ท่านที่ 6 อาจารย์นิสาชน พรหมรินทร์ จบการศึกษาในระดับปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีความเชี่ยวชาญในด้านวิวัฒนาการของแนวคิดทางรัฐประศาสนศาสตร์ไทย ทฤษฎีองค์การ พฤติกรรมองค์การ และการตลาดภาครัฐ ท่านที่ 7 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รักษ์ศรีเกียรติบุตร จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกจาก University of Soissons ประเทศฝรั่งเศส มีความเชี่ยวชาญในด้านการวิเคราะห์นโยบาย การวางแผนกลยุทธ์ การบริหารงานภาครัฐ และการบริหารงานท้องถิ่น